สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Swim Bike Run Talk นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ จะไปดูกันนะครับว่าน้องหมีภูนักไตรกีฬาสายวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ จะมาแนะนำเทคนิคการฝึกฝน ให้เราสามารถพัฒนาการวิ่งของเราได้ดีขึ้นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่พี่ชาว Swim Bike Run Talk นะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมหมีภูนะครับวันนี้หมีภูจะมานำเสนอเทคนิคการเพิ่มความเร็วความอึดในการวิ่งด้วยเทคนิคง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านครับผมไปดูกันดีกว่าครับ ในการแข่งขันไตรกีฬานะครับเป็นการแข่งขันที่ประกอบด้วยกีฬาทั้งหมดสามชนิดนะครับผมก็คือว่ายน้ำ ปั่นจักรยานและวิ่งนะครับผม โดยหลังจากที่เราว่ายน้ำและปั่นจักรยานมานะครับพลังงานเราใช้ในการทำสองชนิดกีฬานี้ไปอย่างมากนะครับผมทำให้ในกีฬาที่สามหรือการวิ่งของเราอาจจะมีการช้าลงอ่อนล้าจากการที่เราใช้พลังงานในกล้ามเนื้อไปในสองชนิดกีฬาก่อนหน้านะทำให้เรารู้สึกว่าเราวิ่งได้ช้าลงกว่าเพจปกติหรือเมื่อใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเราไม่มีแรงที่จะพาตัวเองระเบิดพลังเข้าสู่เส้นชัยได้ครับเพราะอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้หมีภูจะพามาดูเทคนิคการฝึกซ้อมยังไงที่บ้านทำให้เรามีแรงที่จะสามารถพัฒนานำไปใช้ในการวิ่งได้ครับปกติการวิ่งนะครับเราจะสังเกตได้ว่าข้อเท้านะครับเป็นจุดที่ทั้งรับแรงและส่งแรงเรายิ่งวิ่งไกลหรือวิ่งเร็วข้อเท้าจะรับภาระที่สูงขึ้นครับฉะนั้นเรามาดูการเพิ่มความสามารถของข้อเท้ากันดีกว่าครับผมโดยท่าแรกนะครับเราจะเริ่มที่ความแข็งแรงของข้อเท้ากันนะครับคือการเพิ่ม strength นะครับ strength คือความแข็งแรงเพื่อให้เราสามารถส่งแรงที่สูงมากขึ้นได้ในขณะที่วิ่งครับโดยท่าที่ผมเอามานะครับก็คือท่า calf raise นะครับหรือการเขย่งเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงโดยใช้ weight training นะครับผมโดยอาจจะเล่นโดยใช้น้ำหนักตัวหรือถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าน้ำหนักตัวไม่ท้าทายสามารถเพิ่มน้ำหนักถ่วงเข้าไปได้นะครับผมโดยท่านี้นะครับเราจะทำทั้งหมด สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งนะครับจำนวน สี่ เซตด้วยกันต่อไปนะครับท่าที่สองครับผมจะเป็นการฝึกการสร้างแรงระเบิดหรือ power นั่นเองครับซึ่งเราสามารถนำ power เนี่ยไปใช้ในการเปลี่ยนความเร็วอย่างรวดเร็วได้นะครับเช่นการที่เราวิ่งมาถึงหน้าเส้นชัยแล้วเราต้องการที่จะมีแรง กระชากตัวเองขึ้นไปให้เข้าเส้นชัยได้ไวครับผมโดยนะครับท่าที่ผมเอามาใช้เนี่ยครับผมจะเป็นท่าที่เรียกว่า power jump นะครับคือการที่เราออกแรงจากข้อเท้าและกระโดดขึ้นไปครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับข้อควรระวังของท่านี้นะครับคือทำจังหวะ landing นะครับ landing เบาๆพยายาม soft แรงด้วยนะครับผมโดยท่านี้ครับเราจะทำแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งครับทำประมาณ สี่ เซตเหมือนกันแต่เราจะไม่ทำจำนวนครั้งเยอะเหมือนท่าก่อนเพราะ power เราจะใช้พลังงานที่มากกว่าการที่เราเล่น strength นะครับผมต่อไปครับเรามาฝึกความเร็วของข้อเท้ากันต่อครับ speed ครับเป็นการที่ทำให้ข้อเท้าหรือเท้าเราคุ้นชินกับความเร็วที่ต้องทำนะครับผมมีประโยชน์ในการเพิ่มรอบขาในการวิ่งครับไม่ว่าคุณจะเร่งความเร็ว หรือออกจาก transition อะไรอย่างนี้รอบขาในการวิ่งเป็นตัวแปรสำคัญในการที่เราจะทำให้ก้าวได้เร็วขึ้นครับผม โดยท่าที่ผมจะเอามาให้เล่นนะครับ คือเป็นท่า front tap นะครับผม ท่านี้เราจะไม่เน้นที่จำนวนครั้งนะครับ เราจะทำเป็นวินาทีทำรอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม โดยลักษณะการทำนะครับก็คือการที่เราเอาเท้าไปแตะด้านหน้าและกลับมาที่เดิมก้าวสับด้านหน้าด้านหลังที่เดิมครับทำอย่างนี้วนไป สามสิบ วินาทีนะครับผมทำให้ได้ครั้งมากที่สุดนะครับเราอาจจะทำเป็น สี่ เซตก็ได้ครับผม เพื่อเพิ่มความคุ้นเคยในการเร่งความเร็วให้กับข้อเท้าครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่ สี่ นะครับ สุดท้ายก็คือการเพิ่ม endurance นะครับผม หรือความทนทานนั่นเอง ประโยชน์ก็คือทำให้เราสามารถส่งแรงในการวิ่งได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมทำให้ข้อเท้าเราสามารถออกแรงต่อเนื่อง มีอาการบาดเจ็บหรืออาการล้าที่น้อยลงนะครับ โดยท่าที่ผมจะเอามาใช้นะคือท่า up tap นะครับ หรือการก้าวขึ้นก้าวลงนั่นเอง เราต้องหาบันไดครับ แล้วก็เราก้าวขึ้นก้าวลงก้าวขึ้นก้าวลงอย่างนี้นะครับผม โดยเราจังหวะก้าวขึ้นก้าวลงเราจะเน้นการส่งแรงจากข้อเท้าและให้ข้อเท้ารับแรงนะครับ สังเกตว่าปลายเท้าจะเขย่งขึ้นนะครับผม โดยท่านี้นะครับเราจะทำเป็นแบบต่อเนื่องครับ อาจจะเป็น หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที ไปถึง ห้า นาทีเลยก็ได้ครับผม นอกจากเราจะได้ความคงทนของข้อเท้าแล้ว เรายังสามารถฝึกระบบ cardio หรือระบบหัวใจได้อีกนะครับผมท่านี้เป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับใครที่รู้สึกเบื่อเราก็สามารถเปิดเพลงเพื่อเป็นการประกอบจังหวะได้เหมือนกันนะครับผม โดย สี่ ท่านี้นะครับเป็นท่าพื้นฐานที่ผมได้เลือกมานะครับ เพราะมันสามารถพัฒนาได้ง่ายทำได้ในบ้านทำได้ทุกที่นะครับ ถ้าสมมุติเราได้ฝึกท่าอย่างนี้ต่อเนื่องประกอบกับการวิ่งอยู่แล้ว เราจะทำให้การวิ่งของเราสนุกเร็วมากขึ้นแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมีภูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวหมีภูจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรอีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาให้หมีภูด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคทั้ง สี่ ท่านะครับโดยน้องหมีภูนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถวิ่งได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับหวังว่าคงจะเอาไปฝึกกันนะครับแล้วก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับเชื่อว่าการที่ฝึกฝนทั้ง สี่ ท่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้คุณวิ่งได้สนุกขึ้นและแข็งแรงขึ้นแน่ๆนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับน้องหมีภูจะมีเทคนิคการว่ายปั่นวิ่งหรือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาแบบไหนมาแนะนำเพื่อนๆชาว Swim Bike Run Talk นะครับสามารถติดตามและอย่าลืมกด Subscribe รายการ Swim Bike Run Talk รวมถึง Channel Optima Bike ของเราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ